สวัสดีครับ ทุกท่าน FC ที่น่ารักทุกท่าน FC ช่องธานินท์กาแฟสะเดิดนะครับ วันนี้มาพบเจอกันเช่นเดิมนะครับ กับวันอังคารที่ 12 มีนาคม พ.ศ. 2567 นะครับ <coughs> ก็เช่นเคยครับ บรรยากาศฟ้าหลังฝนนะครับ ฝนตกชุ่มฉ่ำกันไปทั่วหลายๆจังหวัดนะครับ สำหรับการพยากรณ์อากาศที่แม่นยำนะครับ ก็เช่นเคยครับ การรายงานข่าวพบเจอกับผมนะครับ ทุกวันครับ 8 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกานะครับ เป็นรายการแจ้งข่าววงการหมอลำ แล้วก็เกี่ยวกับพยากรณ์อากาศนะครับ เพิ่มเติมข่าวสารเล็กๆน้อยๆเป็นเกร็ดพอได้ความรู้ของพี่น้องนะครับ สำหรับวงการหมอลำก็ยังคงสะเทือนรั่นกันทั่วประเทศทั่วโลกนะครับ สำหรับคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เมื่อคืนนี้ก็ไปทำการแสดงอยู่ที่นะครับ ที่วันที่ 11 ที่ผ่านมาครับ ที่นครพนมนะครับ อำเภอนาแก โอ้โห แฟนๆให้การตอบรับเป็นอย่างดีนะครับ วันนี้ครับ วันนี้มาที่อุดรนะครับ วันที่ 12 เนี่ยครับ ที่อำเภอประจักษ์ศิลปาคมนะครับ จังหวัดอุดรนะครับ วันที่ 13 นะครับ ก็ยังคงอยู่นะครับ ที่อุดรนะครับ กุมภวาปี อุดร อุดรนะครับ วันที่ 14 ครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ มามั่งนะครับ อำเภอเมืองครับ อำเภอเมืองนะครับ <laughs> อำเภอเมืองร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ได้เจอกันนะครับ วันที่ 15 ครับ กลับมาที่เก่าเหมือนเดิมครับ ศรีสะเกษเพชรบ้านแพงนะครับ อำเภออุทุมพรพิสัยนะครับ ยังย้ำกันอีกสักหนึ่งวันครับ 16 นะครับ ยังอยู่ที่ศรีสะเกษนะครับ อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ แฟนๆศรีสะเกษนี่ให้การตอบรับเป็นอย่างดีนะครับ วันที่ 17 นะครับ เจอกันที่สุรินทร์นะครับ สุรินทร์ อำเภอกาบเชิงนะครับ 18 ครับ ศรีสะเกษเช่นเดิมครับ อำเภอเมืองศรีสะเกษ ศรีสะเกษนี่ต้องยอมรับนะครับ ศรีสะเกษนะครับ ให้การสนับสนุนหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นอย่างดีนะครับวันที่ 19 นะครับ เจอกันที่บุรีรัมย์เนอร์บุรีรัมย์นะครับ บุรีรัมย์อำเภอลำปลายมาศนะครับ ครับก็บอกข่าวๆ ประมาณ 4-5 วันนะครับต้องย้ำให้พี่น้องได้รับทราบนะครับ เปิดดูรายการผมก็จะรู้นะครับว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพง แต่ละวันนะครับ ไปทำการแสดงที่ไหนนะครับ ก็ ให้การตอบรับก็ไปให้กำลังใจกันนะครับ อยู่ใกล้อยู่ไกลนะครับ สามารถไปเที่ยวชมความอลังการของหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้านหน้าเวทีการโชว์อลังการนะครับพระเอกนางเอก สุดหล่อสาวสวยหลายๆท่านนะครับผู้นำทีมงานโดยไอ้หนุ่มมาดโกโจยมนินทร์นะครับ ลูกสาว นิราหอบฝันมาหลังหันนะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับแล้วก็เพิ่มเติมตลก ดังมาใหม่ครับยาย คำมอด พรคุณเดชเพชรบ้านแพงนะครับ ครับพี่น้องก็ เป็น <coughs> ที่ ให้การตอบรับนะครับตลกมาแรงนะครับ ก็พยากรณ์ อากาศตามมาด้วยนะครับ เมื่อวานนะครับโอ้โหฝนตก หลายๆจังหวัดนะครับ ที่พายุโซนร้อนนะครับกำลัง เคลื่อนตัวนะครับหลบ ไป จาก ความร้อนนะครับ ก็ หาย แต่วันนี้ก็ยังคงมีฝนนะครับทิ้งท้ายนะครับพี่น้องก็ ระมัดระวังนะครับ เดินทางออกไปล่องเหนือล่องใต้นะครับ หรือว่าออกไป ทำภารกิจนะครับต้องพยายามนะครับพกร่มนะครับ ติดตัวครับเพราะฝน มัน ว่ายังทิ้งท้าย ยังมีหางมีเกล็ดเล็กๆอยู่นะครับ เพราะว่าท้องฟ้าแถว นี้ยัง ครึ้มครึ้มครึ้มอยู่นะครับขาดอบอ้าวมีโอกาสยังตกทิ้งท้ายอีกหนึ่งวันนะครับครับพี่น้องก็เป็น <coughs> ข่าวๆแจ้งเตือนพี่น้อง ทุกวันนะครับกับรายการ <coughs> ธานินกาแฟสะเดิดนะครับ ก็ผู้สนับสนุนหลักนะครับอย่างเป็นทางการ เช่นเดิมนะครับ พี่น้อง <coughs> ปลาร้าแซ่บปากแดงนะครับ แล้วก็ กาแฟสะเดิดสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เป็นกำลังแรงใจนะครับ ขอบคุณที่ทุกท่านสนับสนุนมานะครับ สนใจสามารถติดต่อได้ที่ 0865884928 เช่นเดิมนะครับ ติดต่อมาได้ติดต่อกับผมเองนะครับ <coughs> เป็น คนรับคนส่งนะครับ จัดส่งจัด จำหน่ายเองนะครับ ในนามตัวแทนกาแฟสะเดิดสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับภาคตะวันออกนะครับ สามารถส่ง สั่งได้นะครับพี่น้องนะครับส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ ติดต่อสอบถาม รายละเอียดมาได้นะครับที่ 0865884928 นะครับพี่น้อง วันอังคารนี้ทุกท่านก็ยังนะครับคงออกไปทำการทำงานเช่นเดิมนะครับ ทำงานเท่านั้นนะครับถึงจะ มีเงินใช้นะครับไม่ได้ทำงานก็ไม่รู้จะเอาเงินมาจากไหนนะครับพี่น้อง นะครับ <coughs> สู้ๆครับการทำงานนะครับ <coughs> ขอให้มีความสุขนะครับในการทำงาน ครับพี่น้อง <coughs> มาแล้วมาแล้วครับนี่คือ ช่วงทิ้งท้ายนะครับเป็น คำสนทนาบอกกล่าวนะครับก็คงจะฝากพี่น้องนะครับให้ กดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกดติดตาม กับช่องธานิน กาแฟสะเดิดนะครับคอมเมนต์เข้ามา ใต้คอมเมนต์รับตอบทุกคอมเมนต์นะครับพี่น้องก็ขอบคุณนะครับที่ พี่น้อง FC นะครับที่ เข้ามาดู นะครับแล้วก็คอมเมนต์เข้ามานะครับสนับสนุนคือกำลังแรงใจนะครับให้ทำรายการ อาจจะไม่โด่งดังเท่าไหร่แต่ก็ พยายามพัฒนานะครับขีดความสามารถเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับกับรายการข่าวเล็กๆน้อยๆให้พี่น้องได้ฟัง ได้ชมนะครับทุกวันนะครับแล้วก็ อาจจะ ทำงานนะครับไปเจอบรรยากาศสวยๆงามๆผักเด็ดๆนะครับก็พยายามจะทำคลิปให้พี่น้อง ได้รับทราบข้อมูลครับ ชมเพื่อความบันเทิงนะครับก็สนุกสนาน เฮฮาพูดจาทักทายกันไปแต่ละวันนะครับพี่น้องซึ่ง ทักทายกันก็มีความสุขทุกวันนะครับทุกท่าน ก็ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณ ทุกท่านกันแล้วกันนะครับขอให้ สมหวังสมดังความมุ่งมั่นปรารถนานะครับคิดหวังสิ่งใดก็สมหวังนะครับเฮงๆรวยๆปังๆนะครับพี่น้องขอบคุณครับขอบคุณที่ เข้ามารับชมนะครับพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อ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  ขอบคุณหลายๆ ที่ให้ฮักมาอุ้มชูนะครับ เติมคำว่าสู้ เข้าสู่ถนนทุนไว้ นะครับ อยู่ตัวคนเดียว